รถมันบิด
สวัสดีครับ หาดูทางไปนา สุดจัดประหลัดบอก ฮะดูดูพี่น้องดูหลุม อย่า อย่า
เม็ดที่บางแดงแก่
อย่าดูข้าวโพด
จับพักไว้มือซ้ายพักไว้เดี๋ยวนะ นักทางด้านในสวนนั่น
นักสวนเลย
พักไว้นักเสียน่ะเนี่ย ว้าย
เม็ดไปเม็ด
เหนื่อยกูหุ้ยเหนื่อยแขน พักไว้เต้น่ะมันยันได้เนี่ยมันนัก
ปลูกเม็ดไปเม็ด
สอนลง ไปไม่ไหวแล้วพี่น้อง สอนลง
ไป ดันไปเลย ดันไปเลย
เหนียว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 
เครื่องนี้เกียร์หนึ่งมาตลอด
บ้ามันยัดบางคนมาแล้วนั่นน่ะ ลงน้ำโอ้แต่คนยังเหนียวเนาะ นักครับ นัก
นักอะไรนักด้านนี้น่ะถ้ามันหนักหนักไว
เดี๋ยวเม็ด
พัก
ฝีควักเลย
เอามันหนักหนักไว ต้องพักด้านนี้ไม่เตี้ยเลยดิ
นักสอน นะ เอาเราเดินเอาก่อนรถ รถนัก มีเฮ็ดไว้หนึ่ง ดูทาง มีเฮ็ดไหมนี่
ว่าแต่ไม่เล่น
นะเดี๋ยวไปติดล้อข้างหน้าเนี่ย หน่วยดูเสียงมันไปแรงจัด ดู การเขียดการหมาหอดบนทางพุ่น
กูจะพักเที่ยงไม่ต้องเลยมันร้อนหนึ่งสองหนึ่งสองมานาน ไม่มีใครมาเลย
มีมีร้อยสามรอบไปอยู่
มีแต่ชายเด็กขุนหมา เออสารวัตรมาด่ามาเช้ามาดูแล้ว
ดูต้นพึก
โมไซค์เนาะเราก็ดันมาได้
ต้นพึก ร้อยปี ไป
ไม่ได้ตัดเลย
บ้านนี้
ฮะ
เขาให้ไปตัดทางไหนนู่น
ทางดา
ไม่ให้ตัดไป
ตัดไหนตัดทางในนะ
นี่ตัดไว้เหรอ
อันนี้ไม่ตัดนะ
เดี๋ยวก็สั่งอันนี้มาได้
โอ้ ตัดตัดแต่ทางในปะใน
หน้าประตูทางเข้าไป
นี่นี่นี่
แรงน้ำขังที่มาน้ำขังกันไหนหรอ เออเนี่ยรุนแรง
ขยมใหญ่เลย <laughs> ปั่นรอหรอ โอ้ทางที่ป่าไม้คุมหมดละ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ดูได้ ดูได้สามสี่ชัดแต่ว่าที่ทุก
ทำไมล่ะ
ไม่รู้คือกันมันเป็นอะไร มันไม่คืออันเก่าอันเก่าดูง่ายที่ ก็ทำใหม่แล้วมันเป็นยูทูบ
โอ้โห โอ้เหนียวหนืดเลย อืมไปแล้วมาแล้ว นี่ ดูข้าวโพด แกงหัวเข่าเป็นฟักมั้งล่ะ อืม อืม <laughs> ออกดอกก็ละ โอ้ เดือนไม่ไหวแล้วหนัก
อันนู้นไอ้ปุ๋ยแค่เปเดียวนะแค่ถังเดียวขึ้นอีก
ได้ขี้ไก่มา
มันได้กี่ไก่
อืมตำหยาน
ตอนเย็นไปเติมตังค์เลยลอง ลองเล่นดู อืมให้ไปตัดหามันไปหามันอีกแล้ว ไม่ได้ดูเนี่ย บอกมันเลยต้องถึงบัญชีเก่าติ๊กต็อกนี่ ชีเก่า นี่มี
ไปแล้วนู่นหายไปแล้วลิฟต์ไปแล้ว ตามไม่ทันแล้ว
พอถอนแห้งนั่นก็ไม่ให้ทำซะเออ พอฝนตกเลย
โอ้ย เหนื่อยแล้ว ยังไม่ได้ทำงานเลยเหนื่อยแล้ว โอ้ยดูถางเถอะ โอ้ยมีใครถางเลยเนาะ ทางก็เป็นร่องทั้งข้างก็เป็นต้นไม้ เอาไป หมุนไป เจ้าไปได้คอยก็ไปได้
โอ้ยมันดันล้อนากูพักไป นี่นี่มันวิ่งร้อยไมล์ด่ามาด่าเดียน่ะถ้าวิ่งร้อยเก่าก็ไม่เป็นไรนี่
หลังรอยเก่า
โอ้โห
หลังรอยเก่า
รถกูพังหมดเลย
จังบักสัง
อืม
การตกปีมาพร้อมนะ
อันนี้อันนี้
อ๋อนั่นก็ไม่ให้ทำทำให้ทำตอนลำบากกูว่าแล้วกูน่ะเดือดไอ้ของลำบากนี่
ให้วิ่งลงน้ำหนึ่งเว้ย แดดไม่มีก็ร้อน
มันมาก็แต่นี่ยังมาถึงนี่เลย
อืม
ยังวิ่งง่าย
ตกเมื่อคืนนี่เว้ย
โอ้
โอ้
ตกเมื่อคืน
เล่นนั่น โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวหัวหน้าบอกไม่ไหวไม่ไหว เออเอาไปเออเออ
ได้หลังมันติดนี่ดูหลังเนี่ย หลังมันยัดเต็มไหม
ไม่มีอะไรดอก
ไม่ ไม่มีอะไรมันก็มันก็
มันเลื่นเฉย
มันติดล้อหน้าล้อหน้ามันยัด วิ่งลงน้ำหนึ่งไหมไป
ไปเป็นมึงไม่ยักก้าวมาแต่กูกูดันหน้าไปงั้นน่ะพอได้ทำงาน
ฮะ เดี๋ยวมาใหม่เอาซัดเป็นหลังวะ
ก้าวไม่มาพอได้ทำงาน
ไหน ขึ้นไปอะไร เอาล้อหน้าไปหมุนครับเอาไปนี่มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ ไปเออเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เอ้ย ยางขุดดูโอ้โห ขุดก้อนหินด้วย
เออได้งานได้งานแต่ว่าลำบากเลย ตายตายตาย ตอนแห้งๆก็ไม่ให้ทำ
อ่ะติดอีกแล้วครับพี่น้องติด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 
คนต่ำ
เดือดร้อยละ
ไม่เกี่ยวครับ
เนี่ยขี่โคลนตกเป๊ะเออแต่คนยังลื่นเนาะ
มันจะไปวิ่งแค่ไหน นี่ก็ปิดขนาดยากกว่านี้กูยังวิ่งได้
อ่าลอง
ลองดูเอาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เงี้ยไม่เลี้ยว มันสูงล้อมดน้ำอยู่ค่อยไปได้หรอก แต่ก็เคยหักไม้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ดอกตัวแบบนี้แหละ ยิ่งไปยิ่งดัน
อืมติดรออีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวเราจอดเคลียร์ก่อนนะครับ
ดูไปเอางาดูไม่แค่ฟันเลย โอ้ยตายตายตาย